ผมว่าอยากแก้มืออีก
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ ยอมแพ้หาต่อย ONE ดีกว่าหาต่อย ONE ดีกว่า
ขึ้นรายการแล้วครับ ONE Lumpinee ศุกร์ที่ 26 เมษายนนี้แฟนมวยชอบใครครับซ้ายสั่งได้โฟกัสแอสสันป่าตองบูกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าสูสีกันเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนนะครับว่าจะออกมาสู้กันที่น้ำหนักไหนเพราะว่าไฟต์ล่าสุดของคัมแบ็กครับเขาชกไว้ในศึกสถาปนามวยราชดำเนิน 78 ปีครับเขาก็ชนะน็อกชายล่าพอหลักบุญที่พิกัด 127 ปอนด์ครับก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกจาวัดมานะครับในศึก RWS คือถือว่าฟอร์มดีเลยเสมอคมเพชรด้วยนะครับ126 ปอนด์นะครับมีเจอกับชัยกรพอหลักบุญเจอกับพันศักดิ์ววันทวีครับเจอกับวิวเพชรโกศลก็ถือว่าได้เจอกับตัวเก่งๆมาพอสมควรแล้วแล้วก็ถามว่าถึงไหมมันถึงอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้แต่ว่าน้ำหนักที่เขาชกกันจริงๆอ่ะก็ต้องไปรอดูว่าจะปรับมา weight ไหนผมว่าถ้า weight ไหนนะครับออกไปของคนนั้นก็คนนั้นน่าจะได้เปรียบนะครับถ้าต่ำกว่า130สัก127 128เนี่ยก็ต้องมองไปที่คัมแบ็กแล้วครับรูปร่างดีเอวชลุดตุดปอดยอดขุนพลแต่หากจะมาดูทางฝั่งโฟกัสกันบ้างครับโฟกัสแอดสันป่าตองนักชกวัย 20 ปีครับสูงอยู่ที่ 168 เนาะเทียบส่วนสูงก่อนนะครับส่วนสูงเนี่ยคัมแบ็กสูงกว่านะครับคัมแบ็กใน 170 up เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยแหละครับมวยซ้ายมวยฝีมืออย่างโฟกัสจะไปเอาตัวรอดในรายการ ONE Lumpinee อย่างไรไฟต์ล่าสุดของเขาก็เบียดนะครับเบียดสู้กับเดโชมาแบบสนุกเลยแต่ว่าก็มองว่าแพ้เดโชนะครับจริงๆก็แพ้ก็อาจจะเพราะกรรมการนะครับกรรมการชอบมวยเดินว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าถ้าหากนับลูกฝีมือจริงๆไฟต์นี้ยังไงก็ต้องออกไปที่โฟกัสนะครับโฟกัสก่อนหน้านี้ก็มีอาวุธคมๆให้เห็นมีชนะน็อกช่างทอง MU เดนนะครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่ดีเลยมีชนะน็อกเพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีนอย่างเงี้ยนะครับนี่คือฟอร์มชนะน็อกของเขานะครับชนะน็อกมวยที่เดินเข้าหาแบบมั่วๆหน่อยวันนี้เจอกับคัมแบ็กที่กำลังเก่งขึ้นมาเลยในวัย 23 ปีครับแฟนมวยรักใครชอบใครครับโคราชครับคัมแบ็กซ้อมที่ KT ยุทธนาจังหวัดนครราชสีมาเจอกับทางโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับนักชกขอนแก่นที่โยกย้ายไปตั้งภูมิลำเนาใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็น่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เชียร์นะครับโฟกัสเองก็บอกว่ายอมแล้วแหละนะครับยอมแล้วเจอกับเดโชไฟล่าสุดถ้าแบบเนี้ยผมขอไปต่อย ONE ดีกว่าแล้วก็ได้มาต่อย ONE แบบสมใจอยากครับเตรียมตัวเลยครับโฟกัสก็ฝีมือดีอยู่แล้วหลักเหลี่ยมทุกสิ่งทุกอย่างผมมองว่าโฟกัสก็ถือว่าใช้ได้นะเหนือกว่าคัมแบ็กอยู่นิดนึงแต่ด้วยรูปร่างช่วงชกด้วยแหละวันนี้ไปผมว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกของคัมแบ็กแน่นอนและก็น้ำหนักปล่อยมาเนี่ยจะเจอกัน weight ไหนพิกัดใดนะครับ130คู่นี้ก็ยังชกกันได้อยู่นะครับเพราะก็คัมแบ็กตัวใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอลุ้นกันครับ